วันนี้มาแบ่งปันความรู้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้แล้วก็ทำไม่เป็นนะครับแต่คนที่เป็นแล้วหรือว่าคนที่รู้แล้วก็ อย่าว่ากันนะครับผม สำหรับคนที่มีปัญหาในตอนนี้คือเรื่องเครื่องซักผ้า เครื่องปั่นน้ำไม่ไหล น้ำมันขังเยอะ น้ำมันไม่ยอมที่จะลงฮะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวกันนะ ให้น้ำเยอะมาก นะฮะ น้ำเยอะมากเราก็ มาดูตรงนี้ ระบายน้ำออก มันไม่ออกนะฮะ ระบาย มันไม่ไหลนะครับ โอเคน้ำยังเต็มเลยนะครับผมเนี่ย น้ำเยอะมากคือน้ำไม่ยอมลงเลยเนี่ย ถ้าเปิดที่ระบายแล้วมันไม่ลงนะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ นี่นะมันไม่ลงนะ โอเคปัญหาคือน้ำมันไม่ลง อย่าเพิ่งเอาไปให้ช่างซ่อมนะครับผมมางัดเองก่อน ผมงัดผิดงัดถูกเนี่ยแหละ นี่ตรงนี้จะมีที่ล็อกอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้เลยดูดีนะเนี่ยเห็นไหม นี่งัดมา งัดเลยนี่ นี่ งัดเลยครับงัดออก โยนเลย นี่ น้ำมันไม่ลงใช่ไหมครับ ดูในนี้ฮะน้ำเยอะงัดดู โอเคครับ มันเป็นมา2 วันละ เมียกับน้องสาวบอกว่า น้ำไม่ลงเลยทำไงก็ไม่ได้เครื่องมันไม่ยอมปั่น เครื่องปั่นแห้งไม่เอา มันจะไม่เห็นข้างล่างนะครับผมโอเค นี่อะไรเอ่ยอยู่ข้างในครับ อะไรเอ่ย ล้วงดูครับ นี่ เข้าไปล้วงดูนั่นไงว่าแล้วครับนี่ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับผมในกล้องอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมจะล้วงให้ดูนะว่ามันอะไรมันติดข้างล่างมันยากหน่อยนึงนะครับผม โอเค ต้องล้วงดูให้หมดนะครับว่าข้างล่างเนี่ย มันตันท่อไหม มันพันกับไอ้ข้างล่างนี่ไหม มองไม่เห็นเลยนะ นี่ว่าแล้วเชียว โอ้โห ถุงเท้า เดี๋ยวดูนะ ท่อระบายอยู่เนี่ย ล้วงไม่ถึง มันอยู่ลึกครับผม ฝั่งนี้เดี๋ยวท่อระบายอยู่ฝั่งนู้น เมาหัวหน่อยนึงนะครับ โอเค อีกมือนึงจับอีกมือนึงล้วงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ติดครับ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ โทษที แขนสั้นไปหน่อย ดูให้หมด ฝั่งนี้มีไหม ไม่มีท่ออยู่ฝั่งไหนอ๋อท่ออยู่ฝั่งนี้ ล้วงดูท่อให้หมด ท่ออยู่อ๋อนี่ไงเจอละ นี่ไง ถุงเท้าเข้าไปในช่องระบายน้ำนู่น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 มาแล้ว เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับผม นี่ ไหลไหลมาเลยครับ อย่างกับประปาแตกเลย นี่ปัญหานิดเดียวไม่ต้องไปให้ช่างเขาซ่อมนะครับ นี่ใช่แล้วครับ ท่อระบายอยู่ข้างล่างนู่น มองไม่เห็นเนาะกล้องมันมืดในมุมมันมืดหน่อยนึง นี่น้ำหมดแล้วครับ น้ำหมดแล้วครับผม ดูนะฮะ ดู น้ำไม่ขังแล้วนะครับ ไปหมดเลย นี่ตอนนี้ หมุนดิ โอเค หมดแล้วครับ แห้งเลย นี่ ไม่มีน้ำเหลืออีกเลยแห้ง ไปหมดแล้วครับผม โอเค ใครที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ลองซ่อมเองลองทำเองก่อนเนาะ ถ้ามากกว่านี้ก็ให้ช่างนะครับผม ผมทำเท่าที่ผมรู้นะ คนที่รู้แล้วก็อย่าว่ากันนะ อันนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่เขาไม่รู้จริงๆอะเนาะ เผื่อได้เขา ทำเอง เขาจะได้ไม่เสียตังค์บางทีเอาไปให้ช่างแล้วจะเสียเยอะกว่าที่คิดนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณนะครับผม